คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวครีมกันแดด Clear Nose นะคะทุกคนค่ะเจ๊จะทำทดสอบครีมกันแดดเป็น 3 ส่วนด้วยกัน การใช้งานของผิวแต่ละชนิด การยึดเกาะของครีมกันแดดกับผิวและสุดท้ายก็คือการทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดจ้าสวัสดีค่ะทุกคนมาดามมาจ้า
สวัสดีครับ ตั้มครับ
คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวครีมกันแดดจ้ะแล้วก็ครีมกันแดดที่เลือกมาในวันนี้ก็คือครีมกันแดดที่หลายคนแนะนำมาเป็นของ Clear Nose นะคะทุกคนค่ะในเซเว่นที่เราไปซื้อมีทั้งแบบซองแล้วก็แบบหลอดเลย
แบบซองด้วย
ที่เห็นพี่ตั้มมานั่งด้วยอยู่นี้นะคะ ทุกคนค่ะขอชี้แจงในการทำทดสอบครีมกันแดดในปีนี้นิดหนึ่งจ้าในปีนี้เนี่ยเจ๊จะทำทดสอบครีมกันแดดเป็น 3 ส่วนด้วยกันก็คือ เนื้อครีมในความเห็นของผิวแห้งแล้วก็ผิวมัน
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะที่จัดอันดับครีมกันแดดใช้แล้วชอบใช่ไหมแล้วก็เจ๊จัดอันดับจากประสิทธิภาพการกันแดดด้วยแล้วก็เนื้อครีมด้วย แต่ว่าเจ๊เป็นคนผิวแห้งเจ๊ก็จะชอบเนื้อครีมกันแดดที่แบบว่าทำให้ผิวมันดูชุ่มๆไม่เปลี่ยนสีผิวของผิวใช่ป่ะแต่ว่ามีคอมเมนต์มาบอกว่าโหยผมเป็นผู้ชายอ่ะใช้ครีมกันแดดตัวเนี้ยมันชุ่มเกินไปเพราะผมผิวมันก็เลยคุยกับพี่ตั้ม
ใช่ก็เลยแบบมาช่วยพี่อ้อนในการรีวิวในส่วนของคนผิวมันนั่นเองนะ
ทุกคนก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ตั้มนิดนึงอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่เพราะว่าตอนนี้ก็คือเกร็งมากเลยอะค่ะคุณ
ก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับเดี๋ยวขึ้นช่องทางให้กดใน description นะหรือตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
ช่องทางใหม่ของพี่ตั้ม ขายของเหลือเกิน เข้าสู่การทดสอบครีมกันแดด Clear Nose กันจ้า ครีมกันแดดตัวนี้นะจ๊ะ มีชื่อเต็มๆว่า Clear Nose UV Sun Serum SPF 50 บวก PA 4บวกนะจ๊ะ เป็นครีมกันแดดแบบไฮบริดนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดที่สามารถป้องกันได้ทั้ง UVA 1 UVA 2 UVB เลยนะจ๊ะ มีส่วนผสมของเขาว่านอกจากจะมี SPF 50บวก PA 4บวกแล้วเนี่ยก็จะมีเซรั่ม 5 ชนิดทำให้ผิวมันมีความชุ่มชื้นอยู่ด้วย มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ที่ช่วยลดการอักเสบของผิวจากความร้อนหรือสิวก็ตามนะทุกคน แล้วก็มีกรดอะมิโน 15 ชนิดสำหรับผิวแพ้ง่าย อันนี้คือสิ่งที่ทางแบรนด์เขาเคลมมานะจ๊ะ ส่วนประสิทธิภาพที่เขาเคลมมาตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลยเขาบอกว่าเป็นกันแดด booster ปกป้องบางเบาไม่มันและกันน้ำนะคะทุกคนคะเราก็เคลมมาเลยว่าเป็นกันแดดที่ใช้ในการออกแดดไปทำกิจกรรมได้
อืม
ฉะนั้นการทดสอบของเราเนี่ยก็เลยจะต้องทำคลุมทุกมิตินะคะทุกคน
อืม อืม
การทดสอบในปีนี้จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานของผิวแต่ละชนิดใช่ไหมส่วนที่ 2 เป็นส่วนที่ทดสอบการยึดเกาะของครีมกันแดดกับผิวเมื่อเวลาผ่านพ้นไปหรือเจอน้ำเจอเหงื่อ โดยการใช้กล้อง UV camera ในการตรวจจับปริมาณของครีมกันแดดที่เป็นครีมกันแดดแบบ chemical เท่านั้นนะทุกคน ก็ไฮบริดได้ด้วย แต่ถ้าเกิด physical เนี่ยจะใช้กับการทดสอบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ และสุดท้ายก็คือการทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดจ้า ไปดูวันที่เราทำ test กันเลย การทดสอบแรกเป็นการทดสอบการยึดเกาะของเนื้อกันแดดกับผิวว่ามีความสามารถในการยึดเกาะผิวของเราได้มากน้อยแค่ไหน ในกล้อง UV camera ถ้าตอนนี้ทุกคนเห็นอยู่นะ ก็จะเห็นว่าปากเนี่ยจะมีความดำๆแล้วมือดำมือตัวนี้เจ๊ทำ test กันแดดตัวไปนะคะ2ตัว ไม่รู้คลิปไหนจะได้ออกก่อนแต่พูดเลยว่าปีนี้ test กันแดดของเจ๊ออกรัวๆแน่ไปดูกันได้นะจ๊ะแต่อันนี้เป็นกันแดดหน้านะจ๊ะที่เห็นปากดำๆอยู่นี่คือเจ๊ทาลิปที่ผสมสารกันแดดอะทุกคนมันก็จะมีความแบบปากดำแล้วก็ดำไปถึงฟันเลยจ้า <laughs> ทาไปถึงฟันไม่รู้ทาแบบใด เนื้อกันแดดมาเป็นแบบนี้เป็นเนื้อเหมือนโลชั่นอะเหลว แล้วก็มีความแบบข้นน้อยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นผิวที่ยังไม่ได้ลงกันแดดเลยของเจ๊นะจ๊ะมาดูซิว่า Clear Nose จะทำได้ดีแค่ไหนนะคะทุกคนมา ดิฉันชอบมากเลยอะเวลาที่ทากันแดดแล้วเห็นความดำของกันแดดอย่างนี้มันคือแบบว่าผิวฉันจะรอดปลอดภัยแน่นอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูการทดสอบกันยาวๆว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่คือปริมาณการทากันแดดประมาณ1เหรียญ10นะจ๊ะ ก็คือ1กรัมเลย ความกันแดดติดฟันกันไปถึงฟันเลยนะจ๊ะ โอเค ในเรื่องของ UV filter ในการกันแดดนั้น ตึบจริงๆ คือแบบว่าดำปิดปีแบบนี้ ขอย้ำอีกทีว่า Clear Nose ตัวนี้เป็นกันแดดไฮบริดนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะรอให้กันแดดมันมีความเซ็ตตัวสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงด้วยกันนะทุกคน เดี๋ยวเจ๊จะทำ test ให้ว่า 2-3 ชั่วโมงเนี้ยพอมันผนึกแล้วเนี่ยเหงื่อไหลมากๆ แล้วก็เอาน้ำเทลงบนหน้าเลยเพื่อจำลองสถานการณ์ในส่วนของการกันน้ำเพราะตัวนี้เขาเคลมมาในเรื่องของกันแดดที่สามารถทาไปทำกิจกรรมการกลางแจ้งได้ ฉะนั้นเจ๊จะเทน้ำลงบนหน้าเลยจำลองสถานการณ์ว่าทากันแดดไปเล่นน้ำทะเลแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีให้กันแดดมันแบบผนึกกับผิวแล้วก็มีการเซตกับผิวหน้าให้มันดีๆก่อน แล้วเดี๋ยวไปทำ test ในส่วนของการกันน้ำกันแดดกัน เพราะว่าตัว Clear Nose ตัวนี้เป็นกันแดดที่เขาบอกว่าสามารถทาแล้วก็ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ ฉะนั้นการทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยก็ต้องมาจ้ะนะจ๊ะอ่ะรออีก 30 นาทีจ้ะ
2 hours later.
ตอนแรกว่าจะทิ้งไว้แค่ 30 นาที แต่คือนี้ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ แล้วก็เราจะมาดูว่าการยึดเกาะของตัวกันแดดของ Clear Nose เนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อเจอน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเคลมมาในเรื่องของการกันน้ำแล้วก็เคลมมาในเรื่องของการเป็นกันแดดที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้อ่ะมากล้อง UV Camera ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือกันแดดยังเหลืออยู่เต็มมากดำจ้ะทีนี้เราจะลองล้างหน้ากันนะคะ1แมท อ่ะเต็มมากเต็มที่มากทีนี้เราลองเช็ดดูค่ะคุณว่าพอเช็ดหน้าแล้วเนี่ยตัวกันแดดติดมากับทิชชู่ไหมนะ พอเจอน้ำไป3แมทค่ะเพราะว่าฉีด3ครั้งกันแดดเหลืออยู่บนผิวค่อนข้างโอเคแต่ไม่เท่าเดิมนะก็มีลดน้อยลงไปแล้วก็ตัวทิชชู่ที่ซับออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกันแดดติดอยู่ตรงนี้แต่ขอวงเล็บไปเลยนะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเคลมมาว่ากันน้ำ water resistant ใดๆก็ต้องเติมระหว่างวันนะคะทุกคนคะเพียงแต่ว่ากันแดดประเภทนี้จะมีความสามารถในการยึดเกาะกับผิวเมื่อเจอน้ำได้ดีกว่ากันแดดที่เขาไม่ได้เคลมมาแค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไปทะเลแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย1ชั่วโมงก็ควรจะเติมได้แล้วนะจ๊ะอ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของ Clear Nose ค่ะตามความรู้สึกเจ๊รู้สึกว่า Clear Nose ทำได้ดีนะเพราะว่ามันเหลืออยู่บนผิวอะค่อนข้างเยอะเลยทั้งที่เจอน้ำเยอะๆไปเมื่อกี้นี้นะจ๊ะแล้วก็ตัวเนื้อตัวอะไรเงี้ยมีความเบาสบายผิวไม่เมือกไม่มันแล้วก็ไม่ทำให้สีผิวเปลี่ยนไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดในส่วนของประสิทธิภาพการยึดเกาะของครีมกันแดด และการกันน้ำของ Clear Nose จ้ะในส่วนของการทำทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดเจ๊ว่าหลายคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเครื่องมือมันเปลี่ยนไปนะคะทุกคนแต่ว่าหลักการในการทำงานยังเหมือนเดิมนะจ๊ะเครื่องมือที่ใช้ทดสอบในปีนี้คือแถบแสดงความเข้มข้นของรังสี
อืม
UV หรือ UV Indicator Label ค่ะทุกคนตัวนี้จะเป็นแถบวัดค่าความเข้มข้นของแสง
อืม
UV นะจ๊ะคือเมื่อความเข้มข้นของแสง UV ถึงค่าที่กำหนดไว้เนี่ยตัวแถบก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็ตัวแถบตัวนี้ส่วนใหญ่นำไปใช้ในงานอุตสาหกรรม เช่นการตรวจสอบหลอด UV หรือแทนเครื่องวัด UV ก็ทำได้นะคะทุกคนคะแล้วก็แถบตัวนี้เมื่อเปลี่ยนสีแล้วจะไม่เปลี่ยนสีกลับ ในส่วนของที่เจ๊ซื้อมาเนี่ยจะเป็นแถบทดสอบความเข้มข้นของแสง UV แบบ medium sensitivity นะคะ เวลาที่ความเข้มข้นของแสงถึงค่าที่กำหนดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะทุกคน เจ๊ก็เลยใช้คุณสมบัติเนี้ยมาใช้ในการทำ test การทดสอบครีมกันแดดนะคะสำหรับการทดสอบเราก็จะมี2แถบด้วยกันแถบแรกไม่ทา
แถบแรกคือไม่ได้ทาส่วนแถบที่2ก็คือจะมีการทาทั้งแถบเลยแล้วก็เป็นการตากแดดช่วงกลางวันระยะเวลา1ชั่วโมงโดยทำการถ่ายรูปเก็บผลทุกๆ15นาที
อันนี้ต้องให้พี่ตั้มพูดเพราะว่าทุกครั้งที่ทำทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดด้วยแถบพวกเนี้ยพี่ตั้มเป็นคนทำนะจ๊ะแล้วดิฉันเป็นคนดูผล
อืม อ่ะ
<laughs> อ่ะของ Clear Nose เป็นยังไงพี่ตั้มให้พี่ตั้มแชร์
ของ Clear Nose นะก็คือวันที่ทดสอบเนี่ยอากาศนี่คือแบบท้องฟ้าโปร่งแล้วก็แดดลงมาเต็มมากๆทีนี้ช่วง15นาทีแรกเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าตัวแผ่นที่ไม่ได้ทาเนี่ยมันเริ่มเป็นสีชมพูแล้วซึ่งมันก็เห็นชัดเลยว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่แถบฝั่งเนี้ยฝั่งของ Clear Nose ที่ทายังเป็นสีขาวอยู่
เป็นสีขาวการที่แถบเป็นสีชมพูเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผิวเราอะออกแดดไปปุ๊บความสีชมพูในแถบนั้นก็จะเปรียบเสมือนของความคล้ำของเมลานินที่ถูก
อ่า อืม ใช่
UV มันเร่งปฏิกิริยาแล้วมันก็จะเริ่มคล้ำขึ้น
อืม
ยิ่งสีชมพูจัดมันก็คือความคล้ำมากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน
ก็คือพูดง่ายๆคือเรารับรังสี UV มาเยอะนั่นเอง
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ทาครีมกันแดดเหมือนอีแถบที่ไม่ทามันก็จะกลายเป็นแบบคล้ำขึ้นเรื่อยๆในเวลา15 นาที
โอ้โหคล้ำขึ้นไปอีก 15 นาทีพอเข้า30นาทีเนี่ย15นาทีคือเริ่มจะเริ่มเข้มขึ้นสีชมพูนี่คือเห็นชัดเจนเลย
ก็คือ limit ของมันเลย
ถูกต้องแล้วพอถึง60นาทีปุ๊บก็ไม่ต้องพูดแล้วก็คือมันก็เป็นสีชมพูแบบนั้นเลยใช่
สีชมพูจัด แต่ข้างที่ทาครีมกันแดด Clear Nose ล่ะคะเป็นยังไง
ต้องบอกว่าด้วยความที่แถบเป็นสีขาวใช่ไหมครับพอครบ60นาทีแล้วเนี่ยลองมาเทียบดูตัวแถบเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูเลยหรือเป็นความแบบชมพูอ่อนใช่ไหมนิดๆอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่เห็นเลยนั่นหมายความว่าตัวประสิทธิภาพเนี่ยมันก็คือกันแดดได้ดีเยี่ยมนั่นเอง
สรุปก็คือสำหรับ Clear Nose UV Sun Serum SPF 50+ PA 4+ ประสิทธิภาพการกันแดด 60 นาทีต่อเนื่อง ยังสามารถปกป้องผิวจากรังสี UV ได้อยู่จ้า ถ้าเกิดว่าให้เกรดก็คือ A และในส่วนของการใช้งานของผิวแห้งและ
ผิวมัน
ขอรีวิวสำหรับผิวแห้งก่อนนะจ๊ะสำหรับผิวแห้งอ่ะจะรู้สึกว่ากันแดดตัวเนี้ยอย่างแรกเลยก็คือไม่ทำให้สีผิวเปลี่ยนสีทำให้ผิวมีความสบายมีความชุ่ม
อืม
แล้วก็แต่งหน้าติดดีไม่เป็นปรปักษ์กับเครื่องสำอางนะจ๊ะทุกคน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะรู้สึกว่าตัวครีมกันแดดมันมีความบางเบาเราก็ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันมีความเป็นขุยเป็นก้อนเวลาเราจับหน้าหรือถูหน้าเนี่ยเพราะว่าครีมกันแดดบางยี่ห้อมันจะเป็นอย่างนั้นแบบตอนแรกทาก็จะสวยดีแต่พอจับหรือลูบมันจะเป็นเหมือนขี้ไคล
อืม อืม อืม
แต่ของ Clear Nose ไม่มีจ้ะสำหรับผิวแห้งชอบจ้ะ
สำหรับคนผิวมันนะเมื่อกี้ที่พี่อ้อบอกว่าทาเวลาทาแล้วจะรู้สึกว่ารูปไม่เป็นขี้ไคลใช่ไหมเพราะแบรนด์อื่นอ่ะบางตัวจะเป็นตัวเนี้ยไม่เป็นจริงแต่ว่ามุมมองคนผิวมันอ่ะถ้าเราไม่ได้ทำงานออกนอกสถานที่ทำกิจกรรมแบบแดดจัดๆแล้วเหงื่อมันไหลอ่ะอันนี้คือถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าคือหนึ่งเลยมันเบามันซึมง่ายแล้วก็มันไม่วอกที่สำคัญคือมันแบบคือมันลงตัวเวลาทาปุ๊บมันดูแบบปุ๊บปุ๊บไปเลย
ทาในอาคารโอเค
เออ โอเคใช่
แล้วถ้าออกนอกอ่ะ
ต่อข้างนอกคือวันนั้นน่ะที่ทาคือออกไปทำฟันที่คลินิกแล้วแดดมันเปรี้ยงใช่ป่ะทีเนี้ยสังเกตได้เลยว่าเวลาลงรถอะคือตรงช่วงเนี้ยมันจะมีความแบบเหงื่อมันไหลออกมาใช่ป่ะแล้วรู้สึกว่าตัวครีมอะมันลอยๆออกมา
อ๋อครีมกันแดดมันติดขน
อืม ใช่มันติดขนแล้วทีนี้คือถ้าเรายืนตากแดดนานๆอะเหมือนตรงเนี้ยมันจะเริ่มเหมือนแบบเนื้อมันลอยๆออกมามันไม่ได้ดูซึมเข้าไปในผิวอะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเนื้อที่ถ้าพูดตามตรงคือมันก็จะเป็นแบบมีความแปลกๆนิดนึงสำหรับมุมมองของคนผิวมันนะฮะต้องบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะกับการทำกิจกรรมในอาคารเท่านั้นถ้าออกข้างนอกปุ๊บอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
หนวด คนผิวมันแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายผิวตอนออกแดดแต่ถ้าอยู่ในอาคารโอเค
ใช่ ใช่
นี่ก็จะเป็นความเห็นของในส่วนของผิวมันนะจ๊ะก็คิดว่าน่าจะได้ทั้งสองแง่มุมเลย
อืม
ตัดสินใจง่ายขึ้นเลยทีนี้นี่ก็คือทั้งหมดของการทำ test ครีมกันแดด Clear Nose UV Serum SPF 50+ PA 4+ ในมุมของผิวแห้งและ
ผิวมัน
ก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้นะคะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์กันแดดแบบนี้เพราะว่าปีนี้มารัวแน่นอนเพราะว่าอะไรมันร้อนมากแล้วเจ๊ก็คิดว่าทุกคนอ่ะต้องมองหาครีมกันแดดที่มันเหมาะกับตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเงินเมื่อเสียไปแล้วมันก็ต้องได้อะไรที่มันเหมาะกับตัวเองถูกปะ
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคือเราไปเซเว่นใช่ไหมโอ้โหกันแดดนี่มีเป็นเยอะมากอะจนแบบเลือกหยิบเอามา test อะไม่ถูกทีนี้ใครอยากจะดูตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเราก็จะทำ
ไม่ถูก
test ให้นะ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ใน YouTube หรือถ้าเกิดว่าดูใน Facebook Fanpage ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป อย่างน้อยเป็นค่าจ่ายตัวแถบวัดรังสี UV ก็ยังดีค่ะคุณ
หาซื้อยากมากยิ่งแบบแท็บสมาร์ทซันรุ่นก่อนเนี่ยตอนนี้หาไม่ได้แล้วในบ้านเราเออ
ไม่ได้แล้ว โอเคไปแล้วค่ะทุกคนกลับขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะคะ
เออก่อนไปฝากกดติดตามด้วย
อะไรอ่ะ <laughs> มี wrap up ไพทิปอะ wrap up ไพทิป
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ไปแล้วกันทุกคนสวัสดีค่ะโอ้มี
สวัสดีครับ
wrap up <laughs> เกือบไม่ได้ขายของถ้าเป็น The Ghost นี่คือพี่แจ็คครับพี่แจ็ค
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว <laughs>
ขอฝากร้านหน่อย